รู้หรือไม่ครับว่า หากจะประกอบธุรกิจขายสุรายาสูบและไพ่ ผู้ประกอบการร้านค้าต้องยื่นขอใบอนุญาตขายจากกรมสรรพสามิตก่อน และต้องต่ออายุใบอนุญาตขายเป็นรายปีก่อนที่จะหมดอายุ วิธีการต่อใบอนุญาตก็สามารถทำได้ง่ายๆ หลายช่องทางดังนี้ครับ วิธีที่ หนึ่ง นำใบอนุญาตเดิมที่ยังไม่หมดอายุ ไปต่ออายุได้ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ หรือพื้นที่สาขาที่ร้านตั้งอยู่ หรือต่ออายุที่ตัวแทนชำระเงิน คือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส เมื่อชำระค่าธรรมเนียมและค่าบริการแล้ว จะได้รับใบอนุญาตขายฉบับใหม่ วิธีที่ สอง ต่อใบอนุญาตผ่านแอปพลิเคชัน Excise Smart Service ของกรมสรรพสามิตเพียงติดตั้งแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ลงทะเบียน กรอกรายละเอียด เลือกประเภทใบคำขอที่ต้องการ เลือกช่องทางการชำระเงิน ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิตก็ได้ครับ เมื่อชำระเงินเสร็จแล้ว กรมสรรพสามิตจะจัดส่งใบอนุญาตไปให้ภายใน สิบห้า วัน แต่ถ้าใบอนุญาตขายหมดอายุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ประกอบการต้องนำใบอนุญาตขายฉบับเดิม ไปต่ออายุที่สำนักงานสรรพสามิตในพื้นที่เท่านั้นนะครับ อย่าลืม ต่ออายุใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ทำได้ไม่ยาก หากไม่ปล่อยให้หมดอายุ